ค่ะกลับเข้าสู่ Family Gang กันต่อนะคะในช่วงนี้ค่ะกลับมาติดตามเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อกันบ้างสัปดาห์ที่แล้วค่ะเรามีเรื่องความเชื่อของคนท้องมาฝากกันมีคุณหมอมานั่งคุยด้วยวันนี้ไม่ให้น้อยหน้าค่ะก็เลยเอาความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของลูกมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างเป็น
อืม ค่ะ
15 ความเชื่อที่น่าสนใจใช่จะมีอะไรบ้างติดตามกันได้นะกับช่วงของ
เด็กที่คลอดออกมาแล้ว ใช่
The Bonding Moment ก่อร่างสร้างรักค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงนี้กันแล้วมาดูความเชื่อกันดีกว่าความเชื่อที่นำมาฝากกันความเชื่อแรกวันนี้ค่ะ
ค่ะ อันแรกเลยก็คือเรื่องของการโกนผม
ค่ะ
โกนผมไฟ
อืม
เรียกถูกนะโกนผมไฟเขามักจะทำกันเมื่อเด็กมีอายุครบ1เดือนกับอีก1วัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคือทำเพื่อเป็นแบบว่าสิริมงคลให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าโกนผมช้ากว่านี้เนี่ยอาจจะทำให้แบบเด็กดื้อแล้วก็เลี้ยงยาก
ค่ะ ค่ะโอ้เป็นความเชื่อแบบนั้นขึ้นมาจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมเหตุผลที่เขามีการโกนผมไฟกันค่ะก็มีคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญนะคะให้คำแนะนำในเรื่องนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่จำเป็นต้องโกนเพราะว่าสมัยก่อนค่ะเรามีความเชื่อกันนะว่าผมเด็กที่ติดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เนี่ยจะไม่ค่อยสะอาดนักคืออยู่ในท้องแม่มา9เดือนใช่ไหมเป็นผมที่ไม่สะอาดค่ะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ผมเนี่ยบอบบางแล้วก็หลุดร่วงง่ายการโกนทิ้งค่ะก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะแล้วก็อีกอย่างสมัยก่อนเขาไม่มีแชมพูทำความสะอาดด้วย
จริงไหมอ่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พอเอาลูกมาอาบน้ำอุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เลยใช้การโกนผมทิ้งไปเลยค่ะก็มุ่งเรื่องของความสะอาดเป็นสำคัญนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายครอบครัวก็ยังนิยมทำกันอยู่เพราะคิดว่าผมที่ขึ้นใหม่เนี่ยจะดกดำกว่าเส้นใหญ่กว่าสวยงามกว่านั่นเองก็เลยกลายเป็นเรื่องความเชื่อที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ว่าการโกนผมไฟแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะที่บอกเป็นความเชื่อว่า
อืม อ่าใช่ใช่ เออเด็กจะดื้ออะไรอย่างเงี้ยเหรอเออไม่เกี่ยวแต่ว่า
เด็กจะดื้อไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะ
น่าจะเออแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลเสียอะไร
ค่ะ ใช่แล้ว
ก็ถ้าอยากทำก็ทำได้แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญโกน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่คมจนเกินไปเพราะว่าอาจจะแบบว่า
ใช่ น้องก็ยัง
โดนศีรษะของน้องอะไรอย่างนี้
เนาะยังผิวบางอยู่ค่ะยังไงก็ระวังด้วยละกันเรื่องของการโกนนะคะต่อมาค่ะความเชื่อที่2ค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นความเชื่อเกี่ยวกับดอกอัญชันการพลูนะคะแล้วก็น้ำนมแม่ค่ะหรือว่าขี้เถ้าของเด็กเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเอาสิ่งเหล่านี้มาผสมกันแล้วก็ทาคิ้วให้ตั้งแต่ลูกยังเด็กๆเนี่ยคิ้วจะดกดำเด็กๆพิงก็ทานะกัญชันอะโตขึ้นมาลบนี่หายเลยไม่มีเลยคิ้วเอาจริงหรือเปล่าน้องหนิมจริงหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ใช่ อืม เหรอ ใช่ จริงไหมอะคะเขาบอกว่า จริงจริงในเรื่องของดอก <laughs> เห็นรูปแล้วแบบว่าจริงในเรื่องของดอกอัญชันเพราะว่ามีสารกลุ่มแอนโทไซยานินนะคะที่มีคำกล่าวอ้างว่าหากนำมาหมักผมหรือ
ค่ะ ค่ะ
จะช่วยกระตุ้นศีรษะให้ผมดกดำได้
ค่ะ
ส่วนการพูหรือน้ำนมแม่หรือว่าขี้เถ้าของเด็กเนี่ยยังไม่มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ว่าจริงๆเขาก็บอกว่าอัญชันนะช่วยได้
ใช่แล้วค่ะ อัญชันช่วยได้นะ
อ่า
มีกลุ่มแอนโทไซยานินอยู่แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยยังไม่มีการยืนยันยังไม่มีการรับรองก็ยังไม่รู้ว่าจริงหรือจริงอนาคตถ้าเกิดมีการยืนยันอาจจะจริงก็ได้แต่ณปัจจุบันยังไม่มีคำตอบเกี่ยวทางการแพทย์ใดๆที่มารองรับนะคุณผู้ชมแต่จะใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่างหนึ่งต้องระวังก็คือ
อย่าใช่ อ่า ความปลอดภัย
การแพ้ ใช่เด็กๆผิวบางไงแพ้ง่ายเอาดอกอัญชันมาปรากฏอัญชันเก็บไว้นานเกินเน่าหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
ความสะอาดนะ ค่ะ ล้างนิดนึงล้างนิดนึง
มันก็ไม่ดีนะถูกเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใช้อะไรก็แล้วแต่ค่ะดูด้วยว่าผิวลูกแพ้หรือเปล่าน่าจะดีที่สุดมาดูข้อต่อไปกันค่ะความเชื่อต่อมาความเชื่อที่3
อ่า ค่ะ น้ำนมแม่รักษาตาแดงได้ ถ้าเกิดว่าคุณลูกเป็นตาแดงอย่างเงี้ยแล้วเอาน้ำนมแม่เนี่ยหยอดตาไปทำให้ ตาหายแดงจริงหรือเปล่า
จริง จริงหรือเปล่ามาดูคำตอบกันค่ะสำหรับความเชื่อนี้นะคะ
คุณหมอว่าไงคะ
ก็มีผู้เชี่ยวชาญออกมาบอกแล้วค่ะว่าเกี่ยวกับความเชื่อนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะน้ำนมไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคหรือว่ารักษาอาการตาแดงของเด็กได้เลยค่ะเพราะว่าในน้ำนมแม่เนี่ยมีเชื้ออยู่ซึ่งก็เป็นโรคเดียวกับลำไส้ฝ่ายดีนะคะที่
อืม
ป้องกันเชื้อโรคเกี่ยวกับลำไส้ฝ่ายเกี่ยวกับการป้องกันท้องเสียให้ลูกน้อยซึ่งถ้าเกิดว่านำมาหยอดก็แทนที่จะรักษาเนี่ยกลายเป็นว่าติดเชื้อ
คือ ก็ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ให้ทานดีกว่าอย่าไปเอาหยอดตรงหยอดตาอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ
เนาะ เขาบอกวิธีการนี้ไม่แนะนำเด็ดขาดนะคะเพราะว่านอกจากจะรักษาไม่ได้แล้วเนี่ยอาจจะติดเชื้อบางอย่างนะคะเกี่ยวกับอาการอักเสบด้วยเพราะฉะนั้นก็ทานอย่างเดียวนะคะอย่านำไปหยอดตาความเชื่อนี้ไม่จริงนะคะคุณผู้ชม
อืม
มาดูต่อมาบ้างค่ะความเชื่อต่อมาค่ะท้องเสียบ่อยเพราะว่าเด็กกำลังยืดตัวจริงหรือเปล่า
อ่ะ จริงหรือเปล่า
ท้องเสียบ่อยเอ้ยไม่แน่นะน้องหนิมอาจจะแบบว่าลำไส้มันยืดไงใช่ก็เลยท้องเสียบ่อยจริงไหมคะคำตอบนี้
ยืน <laughs> อ่า ไม่จริงค่ะ อยู่ไหนแล้วนะอ่ะ
ค่ะ
ที่เด็กท้องเสียบ่อยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กช่วงวัย4-6 เดือนเนี่ยเขาจะชอบหยิบจับ
ค่ะ ค่ะ
อะไรต่างๆเขาจะสังเกตอะไรอย่างเงี้ยทำให้มือเขาเนี่ยปนเปื้อนเชื้อโรคแล้วเอาไปดูดเอาไปอมบ้างอย่างเงี้ยนะก็เลยทำให้ท้องเสียแต่ไม่เกี่ยวกับการยืดตัวแต่อย่างใด
ค่ะ ค่ะ อ
อืมื
ม
ก็นั่นแหละค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องระวังในเรื่องของความสะอาดเด็กน้อยไปหยิบจับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ต้องดูแลกันนิดนึงอาจจะเช็ด
ค่ะ
หรือว่าช่วยล้างมือให้น้องอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ท้องเสียบ่อยๆนะคะแต่ว่าไม่เกี่ยวกับการยืดดูหดตัวใดๆ
ค่ะ
ค่ะ
มาถึงความเชื่อต่อไปกันบ้างค่ะความเชื่อที่5เรียกว่าบิดเรียกเนื้อความเชื่อนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าน่าจะคล้ายๆกับมันน่าจะมาเหมือนหมากฝรั่งเลยคือแบบคนเราก็เชื่อว่าเวลาบิดอะไรเวลาดึงอะไรเนี่ยมันจะยืดออกมันจะยาวออกนึกออกว่าเหมือนกับเวลาถ้าเกิดสมมติเอาอะไรสักอย่างมาดึงมันก็จะ
อืม อืม อืมอืมอืม ค่ะ
ถ้ามันยืดได้มันก็จะยาวเหมือนกันค่ะคุณพ่อคุณแม่เชื่อว่าเด็กคนไหนที่มีการบิดขี้เกียจบิดตัวเยอะๆบิดนู่นบิดนี่เนี่ยจะทำให้ลูกโตเร็วขึ้น
อืม
จริงหรือเปล่ามาดูคำตอบกันค่ะคุณผู้ชมสำหรับการบิดเรียกเนื้อนะคะคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการบิดตัวมากนะคะพร้อมกับเสียงร้องเอียดอาร์ตเป็นอาการปกติของเด็กวัยนี้ค่ะที่ยังไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้ก็อาจจะใช้อาการนี้สังเกตในเด็กที่มีอาการอ้วนมากน้ำหนักขึ้นเร็วเกิน35กรัมต่อวันนะคะถึง
ใช่ ค่ะ
อาจจะมีการกินมากเกินชาวบ้านก็เลยเรียกกันว่าบิดเรียกเนื้อนะคะ
เท่านั้นเองนะคะ
เท่านี้เอง
อันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสังเกตดูลูกน้อยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยกินมากเกินไปแล้วก็แบบว่า
ค่ะ
ท้องเริ่มป่องแล้วก็พยายามหากิจกรรมให้ทำอย่างเช่นแบบพาไปเดินเล่นหรือว่าให้เล่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าเพิ่งแบบว่าให้กินเยอะเดี๋ยวลูกจะเป็นโรคอ้วนได้นะ
ค่ะ ค่ะ ผ่านมาแล้วค่ะคุณผู้ชม5ความเชื่อ ความเชื่อต่อไปเป็นความเชื่อที่พี่ลิงไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่พี่ลิงเชื่อเลย
<laughs> ไม่แน่นะคุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยทำ
<laughs> ถึงแม้จะเป็นผลดีหรือไม่ดีไม่รู้อาจจะเคยทำแต่จำความไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ความเชื่อนี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องหนิมตอบแล้วกันความเชื่อนี้
ได้ได้ได้
เขาบอกว่าเป็นความเชื่อเกี่ยวกับน้ำปัสสาวะค่ะคุณผู้ชมค่ะน้ำปัสสาวะบางคนเนี่ยเขาเอาน้ำปัสสาวะมากวาดลิ้นลูก
อืม อืม
คือกวาดเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเอามากวาดลิ้นเขาบอกว่าใช้ผ้าอ้อมรองรับน้ำปัสสาวะลูกแล้วนำไปกวาดลิ้นลูกเพราะว่าสามารถป้องกันอาการเป็นฝ้าได้ จริงไหมคะ
ลิ้นเป็นฝ้าใช่ไหมก็
จริงไหมคะน้องหนิม
ไม่ใช่เอาปัสสาวะลูกไปทาหน้าแม่แก้ฝ้าไม่ใช่ <laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไปกวาดฝ้าในปากฝ้าน้ำนมอะไรอย่างงี้
กวาดฝ้าในลิ้น ก็ ก็จริงผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าจริงๆเมื่อสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของแบบว่าความสะอาดเนี่ยปัสสาวะเนี่ยเป็นสิ่งที่สะอาดนะแต่ต้องเป็นปัสสาวะลูกนะคะไม่ใช่ปัสสาวะแม่ไปกวาดลิ้นลูกอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ อืม
ก็เป็นสิ่งที่สะอาดก็คือใช้ได้ใช้กวาดลิ้นได้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีน้ำต้มสุก
ค่ะ ค่ะ
ที่สามารถใช้แทนได้ก็คือเรามีสิ่งที่สะอาดกว่านั้นแล้วก็
อืม
สามารถเชื่อได้ไว้ใจได้มากกว่าแบบว่าปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าบางทีก็อาจจะติดเชื้อได้นะ
อืม ค่ะ
บางทีปัสสาวะก็มีเชื้อโรคอะไรอย่างนี้
อืม
ใช้น้ำต้มสุกดีกว่า
ใช่แล้วค่ะจริงๆ
ก็ปัสสาวะเอาไว้ใช้ในสมัยก่อนสมัยนี้ก็น้ำต้มสุกแล้วกันค่ะ
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าการใช้ปัสสาวะกวาดลิ้นนะคะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเป็นปัสสาวะของเด็กเองเนี่ยเขาบอกว่าปลอดภัยสะอาดเพราะว่าเด็กยังแบบไม่ได้ทานอะไรที่เป็นของเสียเยอะไง
ค่ะ ใช่ก็ทานแต่น้ำนมไง
ยังสะอาดอยู่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้น้ำปัสสาวะกวาดลิ้นแทนน้ำสะอาดแต่ปัจจุบันเรามีน้ำสะอาดแล้ว
อืม ใช
ก็เปลี่ยนมาใช้น้ำสะอาดแทนดีกว่านะคะเฮ้ยพูดถึงเรื่องน้ำปัสสาวะจริงๆแล้วมันไม่สกปรกนะคือคนเราจะรู้สึกแหยงว่าแบบมันเป็นการขับถ่ายของเสียแต่พี่ลิงรู้มาเขาบอกว่าพวกที่แบบเป็นนักบินอวกาศแล้วไปบินนอกอวกาศอ่ะเขาไม่มีน้ำทานใช่ไหมคะคุณผู้ชมเขาทานปัสสาวะนะ
่ <laughs> อ่าอ่าอ่า อ่าค่ะ อืม
เขา ดื่มปัสสาวะตัวเองนะแต่คือเขาบอกว่าปัสสาวะมันจะมี3ช่วง
อ่า
ช่วงต้นช่วงกลางแล้วก็ช่วงท้ายอันนี้ข้อมูลจริงๆนะ
ต่อการ
ตอนการปัสสาวะ 1ครั้งเขาบอกช่วงต้นกับช่วงปลายเนี่ยจะสกปรกแต่ตรงกลางมันจะสะอาด
ปัสสาวะหนึ่งครั้ง อ่า อ่า เออแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า
จริงๆเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะ TJ สั่งได้สั่งให้น้องหนิมไปทดลองดื่มน้ำปัสสาวะ
no ไม่
เอาไม่ได้
ก็เราไม่รู้ว่าไหนต้นอันไหนกลางไหนปลายไง
อันนั้นให้เอาไว้แบบจำเป็นจริงๆนะคุณผู้ชมนะเอาให้มนุษย์อวกาศทำกันเราแบบยังไม่ทำเรายังมีน้ำสะอาดดื่มกันอยู่เอามาดูความเชื่อต่อไปดีกว่าค่ะความเชื่อต่อมาเขาบอกว่า
เขาบอกว่าให้เด็กทารกนอนคว่ำแล้วเขาจะหัวทุย
เอ้ยความเชื่อนี้ได้ยินบ่อย
เออ ใช่ไหม
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดนอนทับเยอะๆหัวจะแบนใช่ไหมคะเพราะว่ากะโหลกเด็กยังบางอยู่แต่ถ้าเกิดว่าให้นอนอย่างอื่นเนี่ยคือหัวจะทุย
ใช่
อ่ะให้นอนคว่ำหัวจะทุยค่ะ
ไม่ ไม่ถ้านอนคว่ำแล้วหัวทุยแต่หน้าแบนอย่างงี้
อ๋อถ้าหน้าแบนก็แย่นะ
<laughs> เอ้ยจริงๆ
ดั้งแบบโตขึ้นมาดั้งแหมบเลยอ๋อคุณพ่อคุณแม่ให้นอนคว่ำค่ะ <laughs> ไม่ควร แลกกับหัวทุย
<laughs> เออ
ดีไหมเนี่ยมาดูความจริงกันค่ะมีผู้เชี่ยวชาญบอกมานะคะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยชอบท่านอนไม่เหมือนกันค่ะคุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่สังเกตลูกว่าการนอนในท่าไหนจะทำให้ลูกหลับสนิทแล้วก็หลับได้นานกว่านะคะส่วนการนอนคว่ำไม่หัวทุยนั้นค่ะก็แนะนำว่าขณะที่ลูกน้อยนอนหงายเวลาหลับเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องคอยช่วยจับศีรษะลูกสลับด้านที่นอนนะคะกดทับพลิกไปมาเป็นระยะระยะสลับกันไปเรื่อยๆค่ะก็
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องคอยดูด้วยว่าลูกนอนคว่ำหน้าในขณะตื่นให้นอนในขณะตื่นเนี่ยปลอดภัยกว่าคือ
ใช่
สรุปแล้วเนี่ยถ้าเกิดให้นอนหงายเนี่ยหัวแบนจริงๆ
นอนหงายแต่ว่าตะแคงหัวอย่างนี้ได้ไหมก็ได้
ถ้านอน ได้คือถ้าเกิดนอนคว่ำค่ะช่วยหัวทุยจริงๆแต่ว่าอย่าให้นอนในเวลาหลับนะเคยอ่านข่าวเจอน้องหนิม
หัวก็ทุยได้เหมือนกัน อ่า ใช่ใช่
เขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนแบบลูกเขาเล็กมากไงนอนคว่ำไปปุ๊บปรากฏว่าหายใจไม่ออก
<coughs> อืม อืม
เสียชีวิตเลยโอ้อย่างนี้ก็เศร้าเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่ามีลูกแล้วอยากให้ลูกหัวทุยนะคะก็ให้นอนตะแคงนะคะแล้วก็สลับซ้ายสลับขวาดีกว่า
อืมอย่างนี้ดีกว่า
หรือถ้าเกิดจะให้นอนคว่ำจริงๆเอาตอนที่ลูกยังตื่นอย่าให้นอนตอนที่ลูกหลับเดี๋ยวเราดูแลไม่ได้นะคะไม่ปลอดภัยถ้าให้เลือกนอนคว่ำกับนอนหงายเลือกอะไร
นอนหงายสิคะแต่ว่าค่ะ
ทำไมอะคะ ทำไมคะ
<laughs> กลัวตายค่ะ <laughs> แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ใส่ใจนิดนึงนะบางทีคุณพ่อคุณแม่สมัยใหม่อาจจะแบบไม่ได้สนใจว่าลูกจะแบบว่านอนตะแคงซ้ายตะแคงขวายังไง
ค่ะ ค่ะ
ก็ใส่ใจนิดนึงบางทีแบบว่าลูกโตมาก็จะได้สวยไงรูปหน้าได้ทรงนะนอนบิดนิดนึง
บางคนนี่ตะแคงขวาอย่างเดียว
สลับกันบ้างเดี๋ยวหน้าเบี้ยว
ตะแคงขวาอย่างเดียวแก้มแหนบเลยอีกข้าง
<laughs>
กลม ไม่เกี่ยวกันเอาจริงๆก็เกี่ยวแหละแต่ว่าก็จริงๆนอนให้หลับสนิทสุขภาพดีสำคัญกว่าค่ะสวยจากภายในดีที่สุดตอนนี้นะคะมีคนทักทายพวกเราสองคนมาแล้วค่ะทางแชทนะคะก็อ๋อ SMS นะคะอันนี้ส่งมาค่ะสวัสดีจ้าน้องวอลลิงน้องหนิมสวัสดีค่ะ
อืมเอส เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ทั้งสองคนค่ะสวัสดีครั้งค่ะชอบทำกิจกรรมครอบครัวในวันอาทิตย์
อ่า ใน
มีแชร์มาแล้วกิจกรรมอะไรคะส่งมาอีกได้นะ
อืม อ่าส่วนมากวันอาทิตย์ก็จะเป็นวันครอบครัวนะไปเที่ยวกันทุกวันอาทิตย์เลยเห็นเขาบอก
โอ้ นี่ มีข้อความมาค่ะ อ๋อชอบไปเที่ยวกันเที่ยวได้นะคะแต่ว่าดูรายการ
อ่า
Family Gang ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยออกไปเที่ยวกันช่วงบ่าย
ใช่ บ่ายๆค่อยออกไป
ถูกต้องดีที่สุดเอาต่อมาค่ะอีกคนบอกว่ากินข้าวตอนเย็นด้วยกันทุกวันรอกินด้วยกันตลอดเลยโอ้ยนี่ดีมากจริงๆค่ะ
<laughs> น่ารักมาก
ทำอะไรมาเหนื่อยๆก็แล้วแต่เนอะกลับมากินข้าวตอนเย็นด้วยกันแลกเปลี่ยนกันคุยกันโอ้ยหายเหนื่อย
ค่ะ อันนี้ชอบมากทำบุญด้วยกันทุกวัน
โอ้อันนี้เยี่ยมตอนเช้าได้เลย
โอ้โห เออตอนเช้าอาจจะใส่บาตรนะหรือว่ากลางคืนสวดมนต์ด้วยกัน
ง่ายนะตื่นมาเช้าๆค่ะ
เป็นครอบครัวอย่างนี้ก็น่ารักดีนะสร้างความอบอุ่นด้วยแล้วก็แบบทำให้จิตใจเป็นสุขก่อนที่จะไป
ค่ะ
หลับได้นอนอะไรกันนะก็มีความสุขดีเนาะหรือว่าวันอาทิตย์อย่างเงี้ยไปถวายสังฆทาน
ใช่ค่ะ
เลี้ยงนกเลี้ยงปลาปล่อยนกปล่อยปลาอย่างนี้ได้นะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมทางบ้านนะคะแชร์กันเข้ามาใครที่อยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นนะยังสามารถส่ง SMS ของคุณมาได้ค่ะที่ 4764800 พิมพ์ที่เว้นวรรคตามด้วยกิจกรรมที่ทำให้ครอบครัวของคุณอบอุ่นค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปพบกับช่วงของ World Family ค่ะ ตอนนี้มีสถิติที่น่าสนใจนะ เขาบอกว่าคุณแม่เมืองอังกฤษค่ะ สูบผู้ดียันคลอดเลย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ค่ะ
อืม
ช่วง World Family ช็อกสถิติสูงปรี๊ด คุณแม่ตั้งครรภ์เมืองผู้ดีสูบบุหรี่ยันคลอด จากการสำรวจในประเทศอังกฤษ เผยถึงสถิติอันน่าตกใจค่ะว่า 1 ใน 5 ของหญิงตั้งครรภ์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะสูบบุหรี่จนถึงวันกำหนดคลอด โดยที่คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ที่เกิดในท้องถิ่นต่างจังหวัด จะมีแนวโน้มที่จะโปรดปรานการสูบบุหรี่มากกว่า 3 เวลาจนถึงกำหนดคลอด ซึ่งเป็นสถิติที่มากกว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ที่มีพื้นเพเกิดในลอนดอนค่ะ จากศูนย์ข้อมูล NHS พบว่าร้อยละ 20.2 ของสตรีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีผู้ที่สูบบุหรี่จนถึงคลอด เมื่อเทียบกับในลอนดอนที่พบว่าร้อยละ 6.1 ค่ะ และเมื่อทำการสำรวจทั่วประเทศอังกฤษนะคะ พบว่ามีผู้หญิงสูบบุหรี่ร้อยละ 13.4 ค่ะ ซึ่งได้ลดลงจากสถิติ 15.1 ของเดือนกรกฎาคม 2506 ค่ะ ความแตกต่างอย่างมากของเปอร์เซ็นต์นี้นะคะ ก็เป็นด้วยว่าความไว้วางใจในเรื่องของสุขภาพค่ะ จาก 2.8% ในเบลน ลอนดอน แล้วก็พุ่งขึ้นเลยนะคะ ถึง 30.3% ในแบล็กพูลค่ะ จากข้อมูลนี้แสดงให้เห็นว่าอันตรายของบุหรี่สูงขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกหน่วยงานสุขภาพจะต้องหันมาร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันรณรงค์แบบจัดหนักซะแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นสถิติของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ในประเทศอังกฤษ ที่ขอนำเสนอเพื่อเป็นข้อเตือนใจให้กับคุณแม่ชาวไทย ได้ตระหนักแล้วก็ระวังป้องกันเอาไว้ด้วยนะคะ